สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สดช เขียนตามคำบอกวันนี้ขอเสนอคำว่า ขอเสนอคำว่า ศูนย์ดิจิทัลชุมชน ทุกคนรู้กันหรือยังคะว่าเราสามารถหาความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจ การประกอบอาชีพผ่านระบบออนไลน์ได้ง่ายๆ เพียงแค่ทุกคนมาที่นี่ค่ะ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน เป็นศูนย์บริการของชุมชน ที่สามารถให้บริการประชาชนได้แบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต การให้ความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจ การประกอบอาชีพผ่านระบบออนไลน์ของชุมชน ซึ่งสดชนะคะจัดตั้งศูนย์ดิจิทัลชุมชน เพื่อสนับสนุนเทคโนโลยีดิจิทัลให้เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย ซึ่งตอนนี้นะคะกระจายอยู่ทั่วประเทศมากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ศูนย์ รวมไปถึงยังมีบริการที่หลากหลาย ที่มุ่งหวังให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง รวมถึงส่งเสริมและยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม เริ่มต้นก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เข้าเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส ดี ซี ซี ดอท โอ เอ็น ดี อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และเลือกที่บริการหลัก หลังจากนั้นก็กดเลือกรับบริการได้ตามต้องการเลย แต่เดี๋ยวก่อน สิ่งแรกที่ทุกคนควรรู้ก่อนไปใช้บริการ คือต้องเช็คศูนย์ดิจิทัลที่ใกล้เราที่สุดด้วยนะคะ โดยกดเข้าไปที่ศูนย์ดิจิทัลใกล้ฉัน หน้าจอก็จะแสดงศูนย์ใกล้เคียง และการเดินทางขึ้นมาให้เลือกแบบสะดวกมากๆเลย จากนั้นก็จองใช้บริการกันได้เลย โดยเลือกไปที่จองใช้บริการ เพื่อระบุว่าจะใช้อุปกรณ์หรือบริการไหน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์หรือห้องประชุมก็มีนะ หรือถ้าใครเนี่ยอยากทราบข้อมูลศูนย์การให้บริการทั้งประเทศ หรือแต่ละภาคว่ามีที่ไหนบ้าง เขาก็มีข้อมูลรวบรวมไว้ให้ด้วย และยังไม่พอแค่นี้นะคะ ยังมีการรวบรวมสถิติการเข้าใช้บริการ จำแนกประเภทบริการที่ได้รับความนิยมไว้ให้อีกด้วย โดยให้เราเข้าไปดูที่สถิติการให้บริการศูนย์ดิจิทัลชุมชน ซึ่งแพลตฟอร์มการให้บริการนี้ก็จะรองรับผู้ใช้บริการทุกกลุ่มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร นักเรียน นักศึกษา ประชาชนทั่วไป คนในพื้นที่ห่างไกล ผู้สูงอายุ หรือคนพิการก็สามารถที่จะเข้าใช้บริการแพลตฟอร์มนี้ได้ด้วย โดยผู้เข้าใช้บริการจะได้รับประโยชน์อย่างทั่วถึงเลยค่ะ ซึ่งเป็นการพัฒนาระบบนิเวศศูนย์ดิจิทัลชุมชนอย่างยั่งยืน เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ พัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อยกระดับชุมชน ให้ก้าวทันต่อความเปลี่ยนแปลงของยุคดิจิทัล และแล้วก็ถึงเวลาสำคัญ มาเรียนรู้ขั้นตอนเกี่ยวกับการเข้าเป็นสมาชิก และเข้าใช้งานแบบง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอน ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ลงมือได้เลยจ้า เริ่มต้นก็ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ ดี ซี ซี ดอท โอ เอ็น ดี อี ดอท จี go dot th แล้วก็ล็อกอิน แล้วคลิกลิงก์ว่าต้องการสมัครสมาชิก จากนั้นขั้นตอนที่สองอ่านเงื่อนไขให้เรียบร้อยและกดยอมรับ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆขึ้นมาให้เรากรอก ให้เราเลือกไปที่ I'm not a robot จากนั้นก็คลิกปุ่มสมัครสมาชิกได้เลย ถัดไปก็จะมีรหัส โอ ที พี ที่ได้รับอีเมล ให้เราคลิกปุ่มดำเนินการต่อ ขั้นตอนต่อไปก็กรอกรหัส โอ ที พี ที่ได้รับจาก เอส เอ็ม เอส และคลิกปุ่มดำเนินการต่อ แล้วก็มาสร้างรหัสผ่านที่เราต้องการ จากนั้นก็ไปคลิกที่ปุ่มยืนยัน และหน้าจอของเราก็จะแสดงผลแบบนี้เลย การสมัครสมาชิกสำเร็จ ให้เราเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านเข้าสู่ศูนย์ดิจิตอลชุมชน ได้เวลาไปสนุกกันแล้วค่ะ เริ่มจากการเข้าไปที่เว็บไซต์ ดี ซี ซี ดอท โอ เอ็น ดี อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วก็คลิกปุ่มล็อกอิน ใส่อีเมลและพาสเวิร์ดให้เรียบร้อยเพื่อเข้าสู่ระบบ จากนั้นให้เราคลิกไปที่เมนูจองใช้บริการเพื่อเลือกประเภทของการบริการค่ะ กดไปที่ Allow เพื่ออนุญาตการเข้าถึงตำแหน่ง จากนั้นก็เลือกค้นหาสถานที่หรือประเภทที่เราต้องการได้เลย ตอนนี้หน้าจอของเราก็จะแสดงที่ตั้งของศูนย์ต่างๆให้เราเลือก เมื่อเลือกแล้วก็ให้เรากดปุ่มจอง ระบบก็จะขึ้นป๊อปอัพให้ระบุรายละเอียดการจอง เป็นหมวดหมู่การใช้งานไม่ว่าจะเป็นวันเวลา ประเภท เบอร์โทรศัพท์ จากนั้นก็ให้เรากดปุ่มจองเลย และเมื่อหน้าจอแสดงข้อมูลยืนยันการจอง ก็ให้เรากดปุ่มจองใช้บริการ จากนั้นหน้าจอก็จะแสดงข้อความขึ้นมาว่าจองสำเร็จ จากนั้นก็กดปุ่มการจองของฉัน เพื่อตรวจสอบการจองหรือแก้ไข เพียงเท่านี้ เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลศูนย์ก็จะรับทราบทันทีเลยค่ะ ว่ามีการจองเข้าไปใช้งาน และจะได้จัดเตรียมพื้นที่ไว้ให้ และเมื่อเราไปถึงศูนย์ที่จองไว้ อย่าลืมกดเช็คอิน
โอ้โห ทุกคนคะ ง่ายๆเพียงเท่านี้ เราก็สามารถเป็นสมาชิกและเข้าใช้บริการศูนย์ดิจิทัลชุมชนได้ตามต้องการแล้ว และเขียนตามคำบอกวันนี้จึงอยากขอเสนอคำว่า ศูนย์ดิจิทัลชุมชน
เพราะการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมเข้าไปติดตามข้อมูลโครงการและข้อมูลอื่นๆของสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ โอ เอ็น ดี อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ ไอ จี โอ เอ็น ดี อี อันเดอร์สกอร์ จี โอ อันเดอร์สกอร์ ที เอช หรือจะเป็น Youtube โอ เอ็น ดี อี อันเดอร์สกอร์ จี โอ อันเดอร์สกอร์ ที เอช